สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พาทัวร์จัดให้วันนี้ทำปินโตส่งทุกคนแล้วนะคะ ก็มีคลิป ทำปินโตหลายหลายคลิปอยู่แต่ยังไม่ได้ลงให้ทุกคนวันนี้ก็เป็นผัดสปาเกตตี้ขี้เมาไม่ใช่ขี้เมาเลย ไม่ใช่ขี้เมานะคะ เป็นสปาเกตตี้พริกเผา พริกเผาแมงภู่ค่ะเราไปดูเลยนะคะว่าพาทัวร์ทำแบบไหน ไปกินไปชมก่อนแล้วก็ค่อยกินนะคะ สวัสดีค่ะนี่ เราเอาน้ำมันหมูนะกับอันนี้กระเทียม อันนี้ มันหมูเราเจียวเอาน้ำมันหมู เพื่อจะผัดวันนี้ ผัดมักกะโรนี พริกเผา ผัดมักกะโรนีทะเลพริกเผานะคะ แคบหมูกรอบๆผัดก่อน ให้เดี๋ยวให้ อะไรนะ กระเทียมให้มันกลิ่นหอมก่อนแล้วค่อยใส่พริกเผานะคะ นี่พริกเผาใส่แล้ว ผัดพริกเผาให้ ไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่นะ ถ้าเอาใส่น้ำเดี๋ยวค่อยใส่อีกทีหนึ่ง ผัดให้หอมเลย ผัดมักกะโรนีนะคะ นี่เอาให้หอมเลยใส่หอมใหญ่ ใส่หอมใหญ่นะคะ พอหอมได้พอสมควรแล้วนะ สิ่งที่เราใส่ก็คือหอยแมงภู่กับลูกชิ้นเนื้อปลา หอยแมงภู่กับลูกชิ้นปลานะคะ แล้วเราก็ใส่ถั่ว ผัดไปก่อนเลย ใส่เพิ่มนะคะถั่ว แล้วขั้นตอนนี้เราปรุงรสได้เลย เราจะเอาสปาเกตตี้ใส่เราปรุงรสได้เลยนะคะ เรามาต่อเลยนะคะ ผัดกันต่อเลย ใส่โหระพาไปนิดนึง เดี๋ยวปลาทูปรุงรสก่อน น้ำตาล รสดี ซอส ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ ชิม ตอนนี้ต้องชิมนะคะ เพราะว่า ใส่หลายอย่าง เดี๋ยวจะใส่ซอสปรุงรสไปอีกนิดนึง ซอสนี้เลยค่ะ เดี๋ยวใส่เส้นแล้วมันก็จะจืดๆ ใส่เส้นเลยค่ะ ทำเยอะอีกแล้ว สมาชิกเราเยอะนะคะ สมาชิกเราหลายคน เป็นไง <laughs> สปาเกตตี้ <laughs> เดี๋ยวใส่หลังจากที่ผัดก่อน แช่แข็งไว้นะคะเนี่ย แช่แข็งไว้ ผัดเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวผัดให้เรียบร้อยก่อนนะ ได้แล้วค่ะ ค่อยๆค่อยๆนะคะ ค่อยๆคลุกมัน ลดนะลดอันนี้ได้เลย ลดไฟได้เลย เดี๋ยวมันจะไหม้ กระทะใหญ่ตามเคย ช่วย ให้มันเคลือบเส้นให้หมดก็อร่อยแล้วค่ะ ถ้าเส้นเราไม่ได้เคลือบเนี่ย มันก็จะ จืด นะ เดี๋ยวป้าทัวจะ ทำให้เสร็จก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ยากลำบากมาก เพราะว่ามัน กระทะมันใหญ่มันล้น เดี๋ยวคลุกมากกว่านี้ เดี๋ยว หอยแมงภู่เราเละมากกว่านี้นะคะ แค่นี้แหละ ตักเส้นอีกรอบหนึ่งก็ตักหอยไปอีกรอบแล้วกันไปราดมันข้างบนอีกที เสร็จแล้วน่ากินไหมคะ มากินด้วยกันนะคะทุกคน